ขายบ้าน หมู่บ้านเลควิลล่า ราชพฤกษ์ปทุมธานี ซอยวัดไพร่ฟ้า ถนนราชพฤกษ์ อำเภอเมือง ปทุมธานี เพียง สี่จุดสาม ล้านบาทค่ะ บ้านแฝด เนื้อที่ สี่สิบจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร สองชั้น สามนอน สามน้ำ บ้านสภาพใหม่มาก เจ้าของบ้านไม่ค่อยได้อยู่อาศัยค่ะ เป็นหลังแรกของโครงการ หน้าบ้านติดป้อมรปภ แถมแอร์สองเครื่อง แท้งน้ำ ปั๊มน้ำ ติดผ้าม่านทั้งหลัง แถมเตียง ตู้ ครบครันค่ะ ติดวอลเปเปอร์ทั้งหลัง เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว เดินรอบบ้านได้ ทิศลมดี ไม่ร้อนค่ะ บรรยากาศดี เหมาะสำหรับเป็นที่พักอาศัย เข้าออกได้หลายทาง สถานที่ใกล้เคียง โรงพยาบาลปทุมธานี โลตัสบิ๊กซี โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ วัดไพร่ฟ้า เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ การเดินทาง ถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ ถนนรังสิตปทุมธานี ถนนรัตนาธิเบศร์ ทางพิเศษอุรัสยา หากสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์ที่ลูกศรชี้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ